การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ
ดวงชะตาของคุณนะครับอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างผ่อนคลายมีความสุขไม่เครียดมากสามารถจัดการเรื่องราวต่างๆได้ดีหรือไม่อย่างนั้นนะครับตัวคุณเองก็สามารถที่จะทำใจบริหารอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นไปในเชิงบวกได้ในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมีเรื่องร้อนๆนะครับระวังอาจจะต้องใช้เงินไปแบบไม่คาดคิดเพราะไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่กาต้มน้ำเดือดระวังนะครับอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องด่วนๆร้อนๆได้สิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเสียมันก็เสียอาจจะเป็นเรื่องของเสียของพังหรืออาจจะเป็นเรื่องของยวดยานพาหนะรถที่ใช้อยู่ระวังครับอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางแล้วถ้าเดินทางนะครับด้วยรถส่วนตัวก็ต้องตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางให้ดีแล้วก็ต้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าประมาทพ่อแม่หรือคนในครอบครัวช่วงนี้ก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะพัฒนาอะไรบางอย่างแต่เหมือนกับว่ายังเป็นความคิดอยู่นะครับยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยคิดวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะทำไพ่ที่ได้เป็นไพ่คุณยายนั่งอยู่บนเก้าอี้ในมือกำลังถือรีโมทอยู่ตีความได้ว่าความสามารถในการควบคุมจัดการสิ่งต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยคุณมีความสามารถตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้เลยครับเพราะตัวคุณเนี่ยมีความสามารถทำให้มันสำเร็จได้และที่สำคัญนะครับไพ่แนะนำว่าเราควรจะนำเทคโนโลยีวิทยาการสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้พัฒนางานที่ทำอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือนสถานการณ์การทำงานค่อนข้างดีครับพอไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่แบ่งเค้กอารมณ์ของไพ่ใบนี้ไปในเชิงบวกครับเป็นไพ่ที่ดีมีโอกาสได้เงินจากการทำงานถ้ากำลังรอคอยเงินค่าคอมมิชชั่นเงินค่าตอบแทนเงินพิเศษอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสจะได้เลยครับในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีกิจการเป็นของตัวเองได้ไพ่การตัดสินใจเลือกบ้านและคอนโดไพ่ใบนี้นะครับตีความได้ว่าเรื่องของงานตอนนี้ตัวคุณอาจจะกำลังคิดตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็นการขยับขยายเรื่องของงานหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้กิจการงานของคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่คนไข้นั่งวัดความดันอยู่สถานการณ์ความรักของคุณนะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังทรงๆอยู่มันอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่หวานชื่นเหมือนกับสมัยที่เพิ่งเริ่มจีบเริ่มรักกันใหม่ๆนะครับตัวคุณต้องหมั่นเติมความหวานเติมความรักให้กันอยู่อย่างสม่ำเสมอครับอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจ แล้วชีวิตคู่ของคุณก็จะมีความยั่งยืนอยู่กันได้แบบยาวๆนะครับความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ตัวคุณอาจจะมีความสุขกับชีวิตโสดคนเดียวถึงแม้ว่าจะไม่มีแฟนแต่ตัวคุณก็แฮปปี้มีความสุขอยู่ได้แม้ในบางอารมณ์เนี่ยจะมีเหงาๆอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมนะครับตัวคุณก็มีงานอดิเรกมีสิ่งต่างๆรอบตัวให้คิดให้ทำก็สามารถที่จะทำให้หายเหงาลงไปได้นะครับสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการเรียนอาจจะกำลังใช้ความคิดในเรื่องอะไรบางอย่างอยู่อาจจะมีการลังเลการจะต้องตัดสินใจถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องสอบเข้ามหาลัยนะครับก็อาจจะต้องคิดทบทวนต้องเลือกมหาลัยเลือกคณะที่เราต้องการหรือน้องๆที่เพิ่งเรียนจบก็อาจจะมีความคิดที่ว่าจะไปทำงานหรือจะไปเรียนต่อดีซึ่งเป็นช่วงที่กำลังใช้ความคิดกันอยู่ครับก็ต้องลองคิดทบทวนให้ถี่ถ้วนครับคิดทบทวนเป็นพันครั้งแล้วตัดสินใจเลือกให้เด็ดขาดแล้วก็เดินหน้ามุ่งหน้าต่อไปให้เต็มที่ครับในเรื่องของโชคลาภถือว่ามีพอสมควรครับเพราะว่าได้ไพ่ดอกบัวบานเป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของความเบ่งบานผลิดอกออกผลถ้ารอคอยสิ่งใดอยู่มีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นแล้วโชคลาภก็จะขึ้นอยู่กับแต้มบุญที่เราสะสมมาด้วยนะครับถ้าในอดีตที่ผ่านมาเราสร้างบุญกุศลไว้สม่ำเสมออยู่ในศีลในธรรมทำบุญสุนทานปฏิบัติธรรมทำสมาธิมาตลอดโชคลาภของคุณก็จะดีแต่ถ้าที่ผ่านมาไม่เคยยุ่งไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยไม่เคยไหว้พระทำบุญไม่เคยทำความดีโชคลาภมันก็จะหดหายไปตามสิ่งที่เราเคยสร้างมานะครับดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไพ่หญิงสาวกำลังตั้งท้องดวงในเรื่องหน้าที่การงานครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าแน่นอนครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยไปหน่อยนะครับรอเวลาที่เหมาะสมเมื่อถึงจังหวะเวลาที่มันดวงมันใช่ดวงมันโคจรมาเจอถึงจุดตำแหน่งที่มันดีคุณก็จะได้ขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนครับสิ่งที่จะต้องระวังจะเป็นเรื่องของการเงินและวางปัญหาการเงินแบบด่วนๆร้อนๆถ้าจะต้องเดินทางโดยใช้รถส่วนตัวก็ต้องเตรียมความพร้อมเช็คสภาพของรถให้ดีก่อนจะออกเดินทางนะครับในเรื่องงานสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนถือว่าดีมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆอาจจะเป็นเงินค่าตอบแทนในรูปแบบต่างๆหรือเป็นโอกาสที่จะได้แสดงผลงานก็เป็นไปได้ครับส่วนคนที่ทำกิจการเป็นของตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวถือว่าดีครับมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายเพิ่มเติมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจการงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นโชคลาภถือว่าดีเลยครับถ้าใครเคยสร้างบุญสร้างความดีเอาไว้รับรองนะครับตัวคุณจะมีโชคลาภในช่วงนี้อย่างแน่นอนเรื่องความรักคนมีคู่อาจจะต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับมันเติมความหวานเติมความรักให้กันนะครับแล้วชีวิตคู่ของคุณก็จะมีความสุขครับส่วนเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลารอไปอีกสักนิดหน่อยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมตัวคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนครับหมอดูอินดี้การันตีครับ